อืม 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 ไปเลย
ว้าว อ๋อ เป็นไง
โอ้คำยังไง เอา มือ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้มาอีกแล้ว เนี่ย โอ้ ตรงนี้รถเยอะหน่อย
งานเยอะ
อยู่ที่ ร้านเดิมของเราค่ะอำเภอเรณูนคร ขนมจีนคูณสี
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
มาอีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิม
<laughs>
มาโอ้ แม่นั่งใส่
นั่งใส่
พี่บอ
โทรศัพท์ไผล่ะ
ของเพิ่นมั้ย แม่นางพี่โอ้ยฝนตก
นั่งคอน
ฝนตกค่ะฝนตกมานำทาง จากแม่แก่มาหอดอันแม่
มันเปียกอะมอหัน
แม่ว่านั่งพี่สะ
คนที่นั่งไม่มีไผนั่งบ่
จัก มีคนนั่งบ่ค่ะ
มีได้ค่ะ
มีได้
ใจ
มีได้หมายถึงว่านังมีได้ <laughs> หรือว่าบ่มีไว้นะ
มีได้มี
เจ้าไปคุณ
มีได้มี
เออ เข้าไปคุณก็ได้ วันนี้เรามากินขนมจีนกับคุณแม่อีกแล้ว โอ้ยฝนตกน้ำทาง
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเดิมร้านเดิมร้านประจำวันนี้ มีแบบรับหิ้วด้วยนะคะ เพราะว่าออเดอร์เราแบบ
เพียบ
เต็มรถเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นบีบ แม่จะสนใจอยากบีบข้าวปุ้นบ่ ลองดู ลองดูสิ บีบได้บ่ค่ะ จ้า เดี๋ยวเราจังสิมาเบิ่งว่ามีของไผเนี่ยเพราะว่าตอนนี้คือว่าได้
เออ
หอม แค่ถือกินก็หอมแล้วนี่มาเบิ่งเพิ่นบีบ ถามมาเบิ่งเพิ่นบีบ
จวดจ้าดลวกผักอันนี้
เออเพิ่นลวกผัก อุ้ยนี่บางแป้ง
จ้า
มาอีกแล้ว
คน คุณแม่ไม่อยู่
อยู่จ้ะ
โอ้คุณเดชคุณแม่ แม่สวัสดีครับ
มา
แม่มาพาน้ำเพิ่นได้นี่
สวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มาอยู่แล้วนี่
มาทุกครั้งที่กลับบ้าน
ใส่แล้ว
เนี่ยแป้งเหนียวนุ่ม
เพิ่นละกินนี้
กินนี่ก้อนค่ะนี่
เพิ่นเพิ่นจะบีบเนี่ยมา
เนี่ย มาสี่คนค่ะสี่คนเท่ากับสองสูตรแมันบอเขากินข้าวเจ้า แล้วมันก็เลี้ยง ดูนี่เนี่ย
เอ๊
เออ ครับ มายำแรงอีกแล้ว
<laughs>
มันยำเด็กกับมันยำเก๋า
แหมมาแรงกับแรงค่ะเสาก็คือเสาค่ะ
ล้างน้ำ
มาเบิ่งนี้มาเบิ่งแม่อันท่านทำ ตำนานแห้ง ปึ๊บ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 
มือฉมังเนาะ
มือจะมา
ตั้งไซส์พี่วะ
น้ำคุณจะได้
จะได้เรามานั่งพักตัวนั้นนี่
ได้แล้ว ก็น้องเพื่อนนี้เหรอ
แล้วก็จับ ไหนเฮ้ย
คักบอกเลยว่าคัก
เลือด
มึงเช็คออเดอร์ก่อน
รักษาระยะห่าง
หาโทษ <laughs> แม่เป็นคนบีบดิ ใช่แม่บีบ
อ้าวป่านยังบ่เคยบีบจักเทือ
โอ้ยบีบกินดูด้วยอยู่ห้องเดี๋ยวผมเลยเฮ็ด
ของใครอีก
ของใครบ้าง ของแม่แดง
จำบ่ได้ ซื้อไปฝากหัวหน้ามีของหัวหน้าของ แม่ลานแม่แตนของไอวี่ของแม่แดง ของพี่เจมบอลของไอตาม
พระเอกหมดเอาวะ
จากผู้เจ้าหนีโหมดว่าจังไดเอาไปฝากโหลด
ไปฟังพระเอกหมดพ่อ มื่อเช้าอันแรกกันก็มาเขียบ
<laughs> แล้วกันก็มาเกี่ยวว่าซะ เมื่อนี้แน่นสิบ่บีบเพราะว่าให้แม่เป็นคนบีบ
เด็ก พาเด็กมาฝึกงาน
บ่บีบเลยนะคะบ่บีบเลยเด้อ
พา
เพื่อกับบีบเนี่ยเพื่อกับบีบ
เอาแม่สิบีบ
ให้แม่บีบ
พาเด็กมาฝึกงานไหม
เอามึงดู รอบก่อนแน่นบีบแล้วเกือบบ่ได้กิน
ปึ๊บ
โอ้ แป้งเพื่อนน่ะเหนียวนุ่มแท้
บีบเองก็ได้กินเองตัวนี้จ้า
แม่แม่บีบออกมาเป็นแนวใดแม่ก็ได้กินแบบนั้น
โอ้โห
เออ
เป็นกุ๊กปูอ่ะเป็นกุ๊กปูเลือดแล้ววะนะ
เฮ็ดให้มันเป็นเส้นเด้อ
เออเอา
อ๋อคือบ่คือบ่
โอ้โหแหละ
โอ้ยได้กิน
แม่ยายมันหลุดลงเบิดแนวบีบเด้
เออ
ได้กินบ่เนาะ
บีบเลยบ่
เออเอาลง เอาลงอีกจังหน่อยจับเออเป็นให้ได้เป็น
หมุนแม่หมุน เออ
ไม่ต้องกั้นหายใจดอกบี้ลงหลายๆ
<laughs>
กันไหน
กั้นหายใจมันก็ขาดเส้นมันนะ ใจคนกับขาด
บอกว่าจะเส้นแล้วค่ะตีก้นกันใจขาด
เป็นลงแห้งๆมันจะเส้นงาม
ไปได้ไหม ไปได้กินปะ
เป็นอยู่
ก็จะจนเออเป็น
แม่คือยอคักแท้
แม่เบิ่งเส้นเบิ่งเส้น
สิเบิด
เปิดยัง
เอาขึ้นไปไว้หันขึ้นไว้หม้อหัน
เออ
เออ โอ้
เฮ้ย
วันนี้บอวันนี้บอเออ
พี่ไว้นี่ไว้นี่
จ้า
ผ่านบ่แม่ผ่านบ่
แม่
ผ่าน
ผ่านไหม
ผ่านไปเลย
มาล้างสินะล้าง
นิ้วล็อกนิ้วล็อก
เดี๋ยวล้างมือขึ้นเบิ้งว่าเรียนบีบมานี่จักปีก็จ้าแม่
โยตั้งแต่เจ้ายังบอกเกิดหมดแล้วนะ40
แม่ค้าเอานิ้วไหนบีบอะนะ
ปีแล้วเนาะ
บอ
เอามือก็ได้เอายังก็ได้เอานี่เน้นก็ได้
โอ้
เออมันเอาอุ้งมือ
เอามือก็ได้มันยังบ่มือ
เออ
มาบอกเลยมันเอานี้เนาะ
เอานิ้วโป้ตี
เอานิ้วโป้นะ
เฮ้ย
บ่ตักของบ่
ฮะ
ตักบ่
ตักของเนาะ
ตักแม่ตัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ สุกแล้วบอกฮะสุกยังสุกยัง
เอาพอดีระเบาะระเบาะ
โอ้
มันหืน
มันก็ต้องเล็งไฟใส่ฟ้าแก๊สนี่ ผู้สีใสคักคักเนาะ
ไม่การบอก
ตักลงมากระตักแล้วมันนี้นะ
ตักเบิ่ง
อันข้างนี้บอก
ตักเลยจ้ะ
ทางใดก็ตักเลย เป็นได้แม่เป็นเช่นบ่
เอาต้องความแก๊สแก๊สแก๊สอันไม่อันตัก
ตักอีกก้อนเอาให้มันหมดก้อนนะ
เป็นเส้นบ่
เอาเป็นแล้วเนาะ
เอาขึ้นมา เอายกขึ้นมานี้ยกขึ้นจับไปเด้อ
เบิดยัง
เออ
จับมาล้างมันนี้นะ ล้างเลยมันหอนได้จากกันจุ่มได้หอน
อย่าไปบ่ายเด้
เอามือลงไปจุ่มน้ำดิ
โอ
โย่
้
ล้างไปอีกคุณ
ล้างไปแม่ระวังหัวตำ
เอาล้างเลยล้างเลยล้างเอามือเจ้ามันเอามือเจ้าเส้นได้จัง้น้อย
นี่บ่ โอ
เออ
เสร็จแล้ว
ป้า
น้ำแรกนี่มันต้องเจ้ามันหอนเอาเจ้าตัวนี้ เอาเจ้า เหลวมังกล้องเลยฮะเหลวมังกล้องอ่ะยกเส้นยกเส้นขึ้นยกเส้น
โอ้ย
เออ
ขึ้นมังกล้องฮะ
จังไม่เทศบอกคือ
ตั้งใจเลยตั้งใจ
เอาขึ้นแบบนี้
พูด เอาว่าพระเอกวีออกว่าไม่บีบนะวะ
แล้ว วันเฮ้ย
ยกมามาดิ
พ่อบอกวันนี้นะ
เอายกมา
ออกมาใส่พี่
แล้วก็จะจับเส้นใส่จานมือด้วยวันนี้นะ
เออเอา
เดี๋ยวมา มาพี่มาพี่
จับลูกนะจับเลย
จับเส้นใส่จานนี่บัดนี้
โอ้
จับไปนี่นะจับไปนี่นี่
ก่อน
โอ้คือขาด
จับเลยโค้งเอา โค้งเอาโค้งเอาพ่อกำไว้สักก้อนอย่าลงหัน
ขาด
พอแล้ว
โอ
พ่อก้อน้
โอ้คือ
กำว่างลง
มา
อืม
เอาอีซ้ำนั้นละสองเถอะ
เฮ็ดเองกินเอง
อืม
กินมีสองสูตร
บีบน้ำมันออกพร้อม
รีบน้ำมันได้ก็ได้มันจะ
เออ
จาง
เออโอ้
โอ้
เอาอีซ้ำนั้นแหละแล้วมันได้ไปสองจานอยู่ฮั่นน่ะ
บอก
สองจาน
แม่สิปวมใส่จานเดียว
เอานี่
เกือบเลยเนาะเกือบลงจานเดียวเนาะ
เออ
บ่ดอกบ่ดอก โอ้ยบ่ถนัดปานใดล่ะ
เอา รอบนี้เขาทากินอย่างเดียว
เออ ผ่านอยู่ท่าน
เอาใส่ไหมเอาใส่ซ้ำกันนี่แหละนี่ซ้ำนี้
บ่ซ้ำแล้วบ่นี่ยังเนาะ
พอแล้วหมดแล้วพอแล้ว
หึโตบ่
หลายพอมันอะไร
โอ้โหหลายคน
ไปเลยก็ได้
กินโบเบิร์ดได้ไหม นั่น
หลายได้นี่ก็
แล
นี่โอ้
ว
จ้าป้า
้ขอบคุณค่
ขอบคุณ
โถ
ะ
ครับ
เอายิ้มสะกองแน่ฮะ
เฮีย เอ้ย
ฝีมือ
คุณแม่
คุณแม่
จัด บัดนี้ห่อน
แซ่บ
เอามือ
เป็นตะคือวะ
มาบัดนี้มา
เดี๋ยวรอเพิ่นพักลวกผักก่อน
กินนะครับ เออ ผงเอลซ่า
ผักลวกหรือบ่ลวกนะ
ลวก
ลวกค่ะ
ลวกค่ะ
ผงเอลซ่า น้ำตาล
ทาน
ใส่หลายแซ่บ
ส้ม
พริกส้ม
หลาย
แล้วก็พริกป่น แล้วก็มีน้ำ
ที่เด็ด น้ำกะปิ
กะปิ
สูตรพิเศษ มาแล้ว ผักลวกมาแล้วผักสดก็มี
แล้วเราไหน
ปุ่น เป็นได้
เป็นได
หิว เมียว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  ก่อนพนักงานต้อนรับ สุดยอด ลุยเลยแม่ เอาเริ่มเจ้าวันนี้ วันนี้เรานั่งกินอยู่ร้านนะคะสี่คนเหมือนเดิมมีคุณแม่
อะไร
มีลุง มีเหลิม แล้วก็แนน อือหือ อืมหอมแท้ปาล์ม หอมปะ อืมเอาคำพิเศษให้ไอวีนะ
หอมยังฮะ หอมอันอื่น
หอมพัก เอาคำพิเศษ คำพิเศษให้พระเอกวีหน่อย พระเอกผู้มักกินข้าวปุ้นวีนฤบดินทร์ อืม
ไปมาอยู่พี่เด้อ
อืม อืม อืม
เป็นได้ไหนแซ่บอยู่บ่เนาะ
ไปเลย แซ่บคือเก้าแม่
อันแม่บีบเองให้แซ่บเลย
แซ่บ <laughs> จังหวะเส้นมันก็เป็นกระขาดโบเนี่ยแม่แนนบีบนะ
แม่ตั้งใจ
ใส่ เจ้าของบีบนะกินมั้งหนู
แม่ก็ตั้งใจบีบมันขาดนะเนาะ
รสชาติเดิม
<laughs>
รสชาติเดิมไม่เคยเปลี่ยน
เออ เอา
โอ้โห
หน้าคือขาวใช่ไหม
เอาครีมน้องนุ่นค่ะ
<laughs> เอากินกิน
แม่ค้าครีมน้องนุ่นน่ะใส่แล้วหน้าขาวใสเด้อค่ะเด้อ
<laughs> เอาเบิ้ง
ถ้าเอามาตั้งขายอยู่นี่โอ้คือสิเข้ากันกับข้าวปุ้นดีเนาะ
เมียวเมียว เมียวอย่าฮะทำไม เอาดูเอาคำใหญ่ๆดู
โอ้ยแม่ปรุงยังมาแล้วเลย
โอ้ยเบิ้งปามกินจะสิเบิร์ดถ้วยนึงล่ะ
เท้าแต่เทนอเท้าแต่เทนอ
เอา หิวหิวแต่สารคามพุ่น โอ้
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โผดแล้ว ป่น
ผักลวกเนี่ยจะเกิน2 ชั่วโมงขึ้นไปมันจะไม่อร่อยนะ
อ๋อ
ถ้าเป็นผักสดจะกินได้ถึงพรุ่งนี้
ข้าสั่นก็เอาผักสดก็ได้เนาะ
ไปลวกเอาค่ะ
ผักลวกเนี่ยมันจะเป็นผักต้มผักหมูไปเลยนานๆกินนะ
เออ จ้า
มันจะบูดน้ำเนาะ
ถ้าเป็นผักสดมันจะกินได้ถึงพรุ่งนี้เลยค่ะ
เอาผักสดก็ได้ค่ะ
ถ้าไม่กินก็เส้นน้ำไม่ต้องแช่ตู้เย็นเด้อคาถุง
ครับ
จ้า
ไว้เลย
โอเคค่ะ ไม่ใส่ตู้เย็นก็คือค้างคืนไว้ก็ไม่เป็นไร
ค้างคืนไว้ได้เอาไว้คาถุงเลยวางไว้ธรรมดา
อ๋อโอเคโอ้ย
ปิดถุงไว้เลย
มันสิแซ่บโพดดอกเอาไม่เอาคำง่ายๆดูเจ้าของบีบเองนะ
เจ้าของบีบเอง
นี่
มือห้ามก็วางไว้ธรรมดามืออื่นก็แก่กิโลใส่
จ้า แม่ทำไมปรุงสี จืดจังเลยแม่
ลองดูก่อน
<laughs> ยานเป็ด
แบบนั้นนะเบื้องแน่เขาขี้มูกย้อยละฮะ
<laughs> เอาคำใหญ่ๆ เอา บื้ย ป่น ปาดหอม หอมผักหอม
หอมหมักพริกอ่ะ
เออหอมมะพริก อืม เอาหนึ่งคำให้กับน้องนุ่นหน่อย <laughs>
ทรมานลูกคอย
แม่ แม่ลูกอ่อน เปิดก่อนแล้ว
ผักนี่ จะไม่ซอยนะถ้าซอยมันก็ช้ำ
ค่ะ
ไม่ซอยกินไปสารคาม
ได้หมดเลย
นะคะทุกไปซื้อผัก
มันนั่น เขาสั่ง10 ชุดกลับเมื่อสารคามพี่น้อง เหมือนเดิมกลับไปฝากพี่น้องสารคามเหมือนเดิม <laughs> รอบก่อนก็เอาไปบักหลาย รอบนี้ก็เอาไป เบิร์ดหอดบ่พอกันกิน แม่นจ้ะ
รอบก่อนเจ็ดสุด
เออ
เมื่อห้าวกะห้าวกะบ่ กินกันวางไว้แบบนี้ค่าถุงไว้แบบนี้ปิดถุงไว้นะ
ยอมยอมกิน
อ๋อโอเค โอเคค่ะ เนี่ยพี่น้องโอ้ยมามามาค่ะพี่น้องบ่ไหวแล้วหิวแล้วนี่ยังไม่ได้กินน้ำจะค่ำอยู่
อืม
อืม
คือเมื่อฝากเราก็โทรมาก็ได้ว่าจะมา
นะ
เป็นได
โอ้จ้า
เป็นได
ทายเอาทายเอาเอานะทายเอาป้ายนั่นเบอร์โทรไปอยู่ในนั่นน่ะ
นัวลึก 1 เดือนที่ไม่ได้กินอะไรแบบนี้ อืม เนี่ย
เขาจ้างไปจะแสนน่ะ
<laughs>
ยายบังเขาจ้างจะแสน
อืม
เป็นได
เอาอื่นเลย
250,000จ้ะ
เอาอีกคำหนึ่งเพื่อไอพี่ยกจานขึ้น
โอ้ยอิ่มแล้วเนาะไอ้พี่น่ะ มันไปกินเอาเมื่อ
คำนี้เพื่อพระเอกวี โอ้ยพักคอยไหม อืม เดี๋ยว
ว้าว อ๋อ ปื๊ด เป็นได
อืม
ยอด
มาเบื่อก็แซ่บ
เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ ทั้งหมดกี่ชุด
กินไปสองอันนี้สั่งเพิ่มอีก13
อ่า
ผมเชื่อไม่ยะเลย
จุ่มนี้ จุ่มนี้กับสารคาม
เพื่อ
จุ่มนี้เมื่อนะแกใช่ไหม
เสื้อไม่ยะเลย
โอ้ยโพดกินข้าวกินแนะ
นี่น้องดิ อิ่ม
วันนี้เราจัดไปทั้งหมด15ชุดแบบจุกๆสุดยอด
ต้องมากินเองด้วยค่ะเด้อมันยังสีแซ่บนะ
ป้าพี่น้อง ฮะ
ถ้าซื้อมากินนะความอร่อยลดลง50%นะคะ
ป้ามันคือรถหลายแท้
ถ้ามากินเองอ่ะร้อยเต็มร้อยเต็มร้อย
เออ นี่ อันนี้คุณแม่เจ้าของร้าน
นี่เดี๋ยว
คุณเลินคุณเลิน
บีบข้าวปุ้นจนว่าเมื่อย <laughs> ร้านขนมจีนพูนศิลป์เรณูนครนะคะพี่น้อง เดี๋ยว
เยื้องกับปั๊มปตท
ให้บักหลาย มาย่ำใดให้บักหลายให้หลายคาด
ชุดละ 100ค่ะ
ชุดหนึ่งกินได้3 คน
อืม
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
แมนเพีย
อันถ้ามากินข้าวกับข้าวแบบนี้แต่อย่าให้โดนแดดก็พอ
โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องแช่
ปะหิ้วกับสารคาม
ขอบคุณนะคะ